เย้ เหนื่อย ทำไมถอดหมวกมีอะไรถอดหมวกก็ไม่ได้แย่นะ ถอดหมวกก็แค่ เด็กมห้าทำไมอ่ะ เออ แล้วไงอ่ะเก๋ไก่อ่ะ ขอบคุณเนเน่ด้วยนะครับขอบคุณสิบอัน นะขอบคุณด้วยนะฮะโอ้ของขวัญอะไรที่เลยขอเพลงความลับหน่อยพี่ เพลงความลับมันมีหลายความลับมากเลยนะความลับสิบล้อความลับพอดความลับอะไร เพลงสุดท้ายแล้วกันฮะลงละ เพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวจะได้ไปนอนกัน มองมองเธอมาแสนนาน ฉันไม่กล้า ต้องคอยหลบตาเธอเสมอ กลัวสักวันหนึ่งถ้าเธอ รู้ว่าฉัน ปิดบังความจริงอะไรเอาไว้ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใครเธออดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไร ยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหมโปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ วีพีนอนครับง่วง จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เก็บเอาคำพูดของเธอ มาคิดมา อาจคิดไปเองอยู่อย่างนี้เธอเธอฉันดีแสนดี คำรักเธอต้องเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใครจะอดใจไม่ไหว ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหมโปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ โอ้โอ้โอ้ ยิ่งฉันใกล้เธอเท่าไรยิ่งอยากจะเผยใจเมื่อสบสายตาก็ยิ่งหวั่นไหว ยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความลับไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหมโปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ที นะเธอ เย่ ขอบคุณครับก็คือคืนนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์วันนี้พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ จัดรายการแหละไม่ได้ไปไหน เจอกันแน่ๆชัวร์ๆวันที่สองครับวันที่ยี่สิบแปดอาจจะมีถ่าย เอ่อถ่าย รายการตอนเช้านะครับเจ็ดโมงเลยนะแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ตามได้ไหมถ้าเกิดว่าตามได้เจอกันครับบ๊ายบาย นะโมเดสาลังสาลังสาลังบ๊ายบาย บ๊ายบายครับขอบคุณด้วยนะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นด้วยนะครับน่ารักทุกคนเลยขอบคุณสำหรับดอกไม้แล้วก็ขอบคุณสำหรับที่เป็นกำลังใจให้กันครับรักมากๆเลยนะครับ